ส่วนทักษิณตอนนี้ ก็คงเห็นชัดเจนได้รับสัญญาณชัดเจนจึงพยายามจะเดินทางออกจากประเทศไทย สัญญาณบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เขาก็รู้ดี และทักษิณก็คงรู้ว่าตอนนี้ เขาก็ติดอยู่ในวงล้อมของบรรดาพญาเสือ ที่ล้อมเขาไปหมดแล้ว นะครับและไม่สามารถออกไปได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะพูดถึงนายกสำรอง นะครับแล้วก็เรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตตกลงจะได้หรือเปล่านะครับถ้ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอย่างเศรษฐาทวีสินออกไป
คุยกันไหมคะว่าก่อนหน้านี้ที่มีชื่อนายกสำรอง
ผมคุยกันตลอดเวลาครับผมคุยกันตลอดเวลา ผมผมผม ผมคุยกันตลอดเวลาไม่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 ได้ถามได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับทุกอย่างว่าไปตามกลไกครับทุกอย่างว่าไปตามกลไกนะครับท่านท่านทินท่านก็พูดคุยผมตลอดเวลาเรารู้จักกันมานานพออยู่แล้ว ไม่ต้องมาอธิบายให้ผมฟังไม่ต้องกลัวผมจะน้อยใจหรืออะไรไม่มีครับเรื่องเรื่องเหล่านี้ไม่มีอยู่แล้วคุณอนุทินเองท่านก็สบายใจอยู่แล้ว นะครับเรื่องการเมืองก็เรื่องส่วนการเมืองไปนะครับ
แล้วคิดไหมคะว่าที่มาที่ไปของข่าวเนี่ยมัน
อยู่ดีๆมาได้ยังไง
อยู่ทำไมมาจุดกระแส ให้แบบ
ก็เป็นธรรมดาครับผมเรื่องการเมืองนะครับผมเองผมก็ไม่นึกอะตอนที่ก่อนเข้าการเมือง นะครับแต่คนแข่งแข่งอยู่บนเวทีเขาทราบจากเรื่องนี้มีอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับมันก็คงเป็นเรื่องของคดีของผมที่จะถูกตัดสินที่สิบสี่ด้วย นะครับหลายๆอย่างนะครับแต่อย่างที่พี่บอกอะสามร้อยสิบสี่เสียง
อืม
อาจจะมากกว่านั้นด้วยใช่ไหม ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความมั่นคงอยู่แล้วในตัวมันเองนะครับ
จะมี
วันที่สิบสี่ถ้าเกิดว่านายกไม่มีปัญหาเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีใหม่
ไม่ผมยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะครับวันนี้เรื่องอย่างอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องของคดีของผมเองก็ ในส่วนของผมเองนะก็ก็ก็จบแล้วเพราะทางเพราะทางศาลเองก็ไม่เรียกข้อมูลเพิ่มเติมมาผมก็ทำ closing statement ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องปัญหา บ้านเมืองอย่างเดียว นะครับส่วนอย่างอย่างอย่างที่อย่างที่ผมบอกเราไม่อยากคิดไปไกลขนาดไหนอย่างไรนะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีเองก็ ผมเชื่อว่าตลอดเวลาถ้าเกิด เทอมสามปีหรือที่เหลือมาสามปีเนี่ยก็ต้องแน่นอนครับคงต้องมีการปรับเปลี่ยนเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โยงใยกับเรื่องของวันที่สิบสี่สิงหาคมหรือว่า กรณีของทางพรรคก้าวไกลที่มีการตัดสินผมว่าอย่าไปโยงดีกว่า บางเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเกิดโยงแล้วมันก็ซับซ้อนนะครับทำให้เกิดการเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะ อาจจะ มีการเบี่ยงเบนความสนใจในในบางเรื่องที่เราควรจะต้องคิดต้องทำกันดีกว่าผมไม่อยากให้ทางรัฐมนตรีหลายๆท่านเองเนี่ยซึ่งทุกท่านพยายามทำงานเต็มที่อยู่แล้ว นะครับมีความเขวไขว่เรื่องเรื่องนี้แล้วเป็นห่วงเป็นใยผมว่ามามาทำงานกันดีกว่า
ผมผมไม่ต้องพูดนะวัตรปฏิบัติผมมันชัดเจนอยู่แล้วว่าผม ยอมรับ ความเป็นหัวหน้ารัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมาตั้งแต่วันแรกที่ท่าน เข้ามารับตำแหน่งแล้วเราต้อง เราตัดสินใจมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วเราตัดสินใจ ท่านนายกเข้ามาเองหรือเปล่า เปล่า หนึ่งในมือที่โหวตให้ท่านก็มีมือผมแล้วก็มือสมาชิกพรรคผม อีกเจ็ดสิบกว่าอีกเจ็ดสิบคนด้วยเพราะฉะนั้น เรา ยอมรับในการนำของท่านตั้งแต่วันนั้นแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปถามเลย แล้วก็คำอวยพรทั้งหลาย ว่าผมจะคาดหวังอย่างนู้นอย่างนี้ขอขอพูดเลยนะ เราว่ากันเลือกตั้งต่อเลือกตั้ง นะ ในระหว่างการในระหว่างการเป็นรัฐบาลร่วมกันเนี่ยไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนี่เจ้านายผมมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับหัวหน้า
เห็นไหม
ได้ได้ได้ถึงจับจ้องมาที่ตัวท่านคะว่าท่านก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุท่านก็คือว่าที่นายกคนต่อไป
ผมคิดว่า มัน วิเคราะห์กันแบบ ใน worst case scenario ซึ่งลึกๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงจุดนั้นหรอกครับ
หัวหน้าคิดว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมายังไงเพื่อไทยก็ไม่ปล่อยตำแหน่งนายกใช่ไหมครับ
ผมผมไม่เคยคิดตรงนั้นตำแหน่งนายกต้องเป็นของเพื่อไทย เพราะเขาเป็น พรรคการเมืองที่มี จำนวนสมาชิกมากที่สุดเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล นะครับ
แต่แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีตัว
ผมถึงบอกว่าต้องมีกติกาไงกติกา แล้วก็มารยาท
เจ็ดเจ็ดสิบเสียง
มารยาทก็คืออย่าพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง
ต้องมั่นใจครับเรามั่นใจเราเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วงหรือคาดเดาสิ่งที่จะเป็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการยืนยันข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายในทางฝั่งของเราแล้วก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะได้รับความยุติธรรมเหมือนพรรคหนึ่งที่เคยได้รับมาเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วรวมถึงบรรทัดฐานในการพิจารณาก็เชื่อว่าจะเป็นไปตามหลักสากลอย่างเช่นอย่างหลักของ Venice Commission ที่อาจารย์สุรพลได้อ้างถึงรวมถึง การประชุม ศาลรัฐธรรมนูญเอเชียที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าของศาลรัฐธรรมนูญไทยด้วยก็รู้สึกมั่นใจครับ
มันมีนอกจากเหตุผลข้อกฎหมายต่างๆ แล้วเรื่องของเหตุผลในทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นกังวลด้วยไหมคะว่ามันอาจจะถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการยุบพรรค
ไม่กังวลครับก็คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตามข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงตามที่ ได้ยินข่าวมาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายล้วนๆแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
หากคำตัดสินออกมาไม่เป็นผลกับพรรคก้าวไกลอะค่ะ ในแง่ของ worst case สุดๆเลยอะค่ะ ทางพรรคได้เตรียมการอะไรรองรับไว้ไหมคะ
มีคิดไว้แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาตอนนี้เราโฟกัสในการใช้เวลา เสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็จันทร์อังคารแล้วก็รวมถึงวันพุธในการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรของเราอย่างเต็มที่นะครับวันพุธตอนเช้าผมก็ยังมีคิวที่จะต้องอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับพรบขนส่งสาธารณะแล้วก็ทำหน้าที่อย่างมีสมาธินะครับกับสิ่งที่ พี่น้องประชาชนสิบสี่ล้านคนเคยให้คะแนนเสียงมาก็ยังทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรเหมือนเดิมตลอดครับไม่ได้รู้สึกว่าเสียสมาธิหรือว่าจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องขบวนการทางการต่อสู้ทางกฎหมายเกิดขึ้นแต่ว่าสมาธิในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนยังเหมือนเดิมครับ
พรรคก้าวไกลห่วงไหมครับเรื่องกระแสลุกฮือเรื่องอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนในวันตัดสินวันวินิจฉัยคดีอะครับ
ผมไม่สามารถคาดเดาแทนพี่น้องประชาชนได้นะครับก็หวังว่า ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ แน่นอนว่าการ การเข้าถึงสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญการชุมนุมเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนสามารถทำได้ในในระบบประชาธิปไตยที่ไร้ความรุนแรงแต่พรรคก้าวไกลจะไม่มีไม่ได้เป็นส่วนร่วมในการ มีเจตนาในการสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลแน่นอนครับ
นะครับกระแสข่าว ตอนนี้เรื่องอนุทินจะเป็นนายกคนต่อไป อนุทินก็ปฏิเสธบอกว่ายังไงก็ต้องเพื่อไทยก่อนจะให้จัดตั้งรัฐบาล นะครับซึ่งผมก็เรียนมาโดยตลอดนะ คนที่ทักษิณต้องการเนี่ยก็คงจะเป็นชัยเกษมและก็อุ๊งอิ๊งเป็นอันดับสอง นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวว่านะอาจารย์วันชัยนะก็บอกว่าโอ้อุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ดวงทักษิณราชาฤกษ์ ท่าน ดอกเตอร์บุญเลิศไพลิน งงฮะ ซึ่งเป็นโหรสวนะ บอกดวงทักษิณ เป็นราชาฤกษ์ อาจารย์ไพศาลพืชมงคล ก็งงฮะ ว่าเป็นราชาฤกษ์เป็นราชาฤกษ์ได้ไงผมก็งงเลยนะมันเป็นราชาฤกษ์ตรงไหน ผมก็เรียนดูดวงมา ก็ไม่ต่ำกว่าสิบปีนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นราชาฤกษ์ตรงไหน โหรพินโย สินแสเข่ง ก็พูดเหมือนกัน ไม่เป็นแน่นอน ไม่รู้อาจารย์วันชัยเขาไปดูดวง จากไหนฮะเป็นราชาฤกษ์แล้วก็ราชาฤกษ์เนี่ย มันไม่ใช้เอาไว้ดูดวงคนนะ เป็นฤกษ์ที่ใช้ในการจัดงานมงคล ไม่ใช้ในการดูคน นะครับ เวลาจะทำกิจกรรมเริ่มต้นสิ่งใหม่ พระราชาจะทำกิจกรรมก็เรียกราชาฤกษ์จะใช้ถือฤกษ์ก็เรียกว่าราชาฤกษ์ ตามหลักโหราศาสตร์ของไทย แต่เขาไม่ดูจะไม่เอามาดูคนนะ ว่าคนเป็นราชาฤกษ์ดวงราชาฤกษ์ไม่มีไม่เคยมีมีแต่ภพซ้อมพระสามชั้นหรือภพฉัตรมงคล นะครับดวงดี ถ้าดวงไม่ดีประสุกเข้าประเสาแทรกนะเป็นสิ่งที่ที่เราได้ยินกันมาบ่อยๆนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือแกมาจากไหน นะครับและคราวนี้ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแน่ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป สิ่งที่เราเห็นวันนี้คืออนุทินบ่าย นะครับจะให้เพื่อไทยซึ่งผมเรียนตลอดนะอนุทินเขาบายนะ แต่คิวต้องตกไปที่อนุทิน อนุทินบายอนุทินไม่สู้ อ้างว่าเสียงไม่พอ นะครับให้สัมภาษณ์กับสุทธิชัยหยุดมารอบนึงไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกรอบนึง นะครับก็เราไปเจอ ทักษิณที่เขาใหญ่ แล้วจู่ๆหลังจากนั้นไม่กี่วัน นะซึ่งหมดจากการมาเกิดทักษิณปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นทักษิณรีบ ไปขอศาลออกจากประเทศไทย นะครับตอนนี้ โดยส่วนใหญ่ ทุกคนก็นักวิเคราะห์ก็มองเหมือนกันว่าทักเศรษฐาไม่รอดละ เพื่อไทยก็บอกโอ้ยมั่นใจเศรษฐาอยู่ต่อไม่ต่างจากก้าวไกลบอกมั่นใจไม่โดนยุบแน่นอน <laughs> นะ ตอนนี้เป็นยังไงอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกสำรองนะก็คงก็คงเป็นหลักคิดของอาจารย์วันชัยกับทักษิณมั้งนะครับที่เขาพยายามจะเชิดชูอาจารย์วันชัยจากเดิมอยู่ฝ่ายขวาตอนนี้ข้ามอยู่ฝ่ายซ้าย นะครับ อนุทินตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคืออนุทินถอย ใครจะเป็นนายกคนต่อไปถ้าเป็นไปตามลำดับตามมารยาททางการเมืองอนุทินก็จะได้จัดตั้งรัฐบาล แต่เมื่ออนุทินถอย สิทธินี้ไม่ใช่อยู่ที่พรรคเพื่อไทยฮะ จะเป็นสิทธิของพรรคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อนุทินจะสนับสนุนไม่สนับสนุนก็เป็นสิทธิของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับส่วนทักษิณตอนนี้ ก็คงเห็นชัดเจนได้รับสัญญาณชัดเจนจึงพยายามจะเดินทางออกจากประเทศไทย สัญญาณบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เขาก็รู้ดี และทักษิณก็คงรู้ว่าตอนนี้ เขาก็ติดอยู่ในวงล้อมของบรรดาพญาเสือ ที่ล้อมเขาไปหมดแล้ว นะครับและไม่สามารถออกไปได้ นะครับในขณะเดียวกัน อนุทินนะฮะ ซึ่งพยายามแสดงตัวเป็นฝ่ายขวามาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็ไปเจรจากับฝ่ายซ้ายโดยเฉพาะฝั่งทักษิณ การเมืองผมเรียนให้ทราบนะจับตามองให้ดีมันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่คนทั่วไปได้เห็นก็ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงตรง ยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงตรง ยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง